ด้วยเหตุผลนี้เองครับทำให้การ ตัดสินใจ เดินทางสอดแสวงหา สัจธรรมของชีวิต มีความหมายมากสำหรับผม เพราะทุกครั้งที่ตัวเองได้มา สัมผัสกับกลิ่นอายของ จิตวิญญาณที่ ดั้งเดิมของเทือกเขาหิมาลัย มันจะทำให้จิตวิญญาณ ที่เรารู้สึกกับตัวเองในขณะนี้ มันเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ไม่ใช่เพียงการเอิบอิ่มปิติจาก หัวใจเท่านั้น แต่มันคือการสัมผัสถึงธาตุแท้แห่งพุทธะ ซึ่งทำให้เรารู้ว่าการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยมันสำคัญมากกว่าการดิ้นรนหาเลี้ยงชีพไปวันๆ และท้ายที่สุดนี้ก็คือ การค้นพบ ชีวิตที่แท้จริง ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความสับสน คุณล่ะครับ พร้อมหรือยังที่จะออกจากความสับสน พร้อมหรือยังที่จะออกจากความอ่อนแอ หรือพร้อมหรือยังที่จะออกจากชีวิตแบบเดิมๆ สู่ชีวิตที่คุณเลือก และชีวิตที่ยิ่งใหญ่นั้น อยู่ในตัวของคุณ เหมือนกับที่ผมได้ค้นพบด้วยตัวเองแล้วในวันนี้